นี่ก็คือทางเข้านะคะ นี่ก็คือทางเข้าไปนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ ทุกคนกำลังก่อสร้างก็โชเฟอร์คนสวยนะคะ ก็ขับรถให้อีกตามเดิมนะคะ ไปกับโชเฟอร์คนสวยอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อ่านทุกๆอ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เยอะมากนะคะ นี่รถเยอะมากเราก็รอนะคะ นี่เราก็เข้าสู่จำนวนมากนะคะ มาลงอุปโป เยอะมากๆค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ เรานำบรรยากาศที่อ่าดีๆนะคะ จะมาลงอุปโปนะคะ ลงอุปโปกันที่วัดผาพยอมนะคะ และนี่ก็คือนะคะ อันนี้ก็จะมีอ่ารูปยักษ์นะคะ ยืนเฝ้าอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะ นี่ก็คือทางเข้านะคะ นี่ก็คือทางเข้าไปนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ ทุกคนกำลังก่อสร้างก็จะมาลงอุปโปนะคะ ลงอุปโปกันที่วัดผาพยอมนะคะ และนี่ก็คือนะคะ เราเข้าสู่หน้าวัดผาพยอมนะคะ เราเข้าสู่หน้าวัดผาพยอมนะคะ จะมาลงอุปโปนะคะ ลงอุปโปกันที่วัดผาพยอมนะคะ และนี่ก็คือนะคะ เราเข้าสู่หน้าวัดผาพยอมนะคะ พยอมนะคะ แน่มีเสือด้วยนะคะ รูปเสือแล้วก็รูปช้างนะคะ มาต้อนรับจำนวนมากนะคะ มาลงอุปโป เยอะมากๆค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ เรานำบรรยากาศที่อ่าดีๆนะคะนะคะ ชั้นล่างของวัดผาพยอมนะคะ นี่เป็นยังไงเอ่ยทุกคนสวยงามไหมคะ นี่อ่านั่งรถเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุกคนที่วัดผาพยอม เรียบง่ายมากนะคะ สงบอันนี้ก็จะมีอ่ารูปยักษ์นะคะ ยืนเฝ้าอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะอ่าที่วัดแล้วนะคะ มีพ่อขาวแม่ขาวแค่ชั้นล่างนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยวิจิตรค่ะ ส่วนดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ทุกคนก็อ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เยอะมากนะคะ นี่รถเยอะมากเราก็รอนะคะ นี่เราก็เข้าสู่เตรียมรอที่จะเข้าอุปโปนะคะ นี่และนี่ก็คือศาลพยอมนะคะ แน่มีเสือด้วยนะคะ รูปเสือแล้วก็รูปช้างนะคะ มาต้อนรับนี่ก็คือทางเข้านะคะ นี่ก็คือทางเข้าไปนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ ทุกคนกำลังก่อสร้างก็ก็สวยงามดีค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะพยอมนะคะ แน่มีเสือด้วยนะคะ รูปเสือแล้วก็รูปช้างนะคะ มาต้อนรับเราเข้าสู่หน้าวัดผาพยอมนะคะ เตรียมรอที่จะเข้าอุปโปนะคะนี่ และนี่ก็คือสามค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหน้าวัดแล้วนะคะ นี่ก็มีจุดชมวิวด้วยนะทุกคนจุดชมวิวพาอ่านั่งรถเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุกคนที่วัดผาพยอม เรียบง่ายมากนะคะ สงบก็สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนบรรยากาศร่มรื่น สวยงามอ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เยอะมากนะคะนี่รถเยอะมากเราก็รอนะคะนี่เราก็เข้าสู่ นี่ก็คือทางเข้านะคะ นี่ก็คือทางเข้าไปนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ ทุกคนกำลังก่อสร้างก็อ่าที่วัดแล้วนะคะมีพ่อขาวแม่ขาวจะอ่านั่งรถเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุกคนที่วัดผาพยอม เรียบง่ายมากนะคะ สงบ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ เดินทางนะคะ เดินทาง มีอ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เยอะมากนะคะนี่รถเยอะมากเราก็รอนะคะนี่เราก็เข้าสู่มีโรงทานแบบใครจะรับประทานก็เชิญไปทานได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ นี่เราก็นั่งรถเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุกคนที่วัดผาพยอม เรียบง่ายมากนะคะ สงบท่านที่ไปนะคะด้วยนะคะ แม่ขาวเนาะในวัดนะคะ ทุกคนแต่ละคนก็ตั้งใจมาเนาะวันนี้เราก็ก็สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนบรรยากาศร่มรื่น สวยงามนะคะ ชั้นล่างของวัดผาพยอมนะคะนี่ เป็นยังไงเอ่ยทุกคนสวยงามไหมคะ นี่อ่าที่วัดแล้วนะคะมีพ่อขาวแม่ขาวจะเตรียมรอที่จะเข้าอุปโปนะคะนี่ และนี่ก็คือศาลก็สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนบรรยากาศร่มรื่น สวยงามนั่งรถเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุกคนที่วัดผาพยอม เรียบง่ายมากนะคะ สงบ ก็สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนบรรยากาศร่มรื่น สวยงามอ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เยอะมากนะคะนี่รถเยอะมากเราก็รอนะคะนี่เราก็เข้าสู่ อ่าที่วัดแล้วนะคะ มีพ่อขาวแม่ขาวพยอมนะคะ แน่มีเสือด้วยนะคะ รูปเสือแล้วก็รูปช้างนะคะ มาต้อนรับมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่ก็จะเป็น อาหารที่กินนะคะทุกคน <laughs> มีโรงทานค่ะโรงทานก๋วยเตี๋ยว นี่ก็คือทางเข้านะคะ นี่ก็คือทางเข้าไปนะคะกำลัง ก่อสร้างนะคะ ทุกคนกำลังก่อสร้างก็ อันนี้ก็จะมี รูปยักษ์นะคะ ยืนเฝ้าอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะ ร่มเย็นมากค่ะนี่เห็นไหมคะ สวยงามตั้งแต่ทางเข้าไปเลยนะคะทุกคน มีโรงทานแบบ ใครจะรับประทานก็ เชิญไปทานได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ นี่เราก็โชเฟอร์คนสวยนะคะ ก็ขับรถให้อีกตามเดิมนะคะ ไปกับโชเฟอร์คนสวยอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อ่านทุกๆศาลานะคะ ที่เราจะลงอุปโปกันนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน นี่คือชั้นล่าง อ่าที่วัดแล้วนะคะ มีพ่อขาวแม่ขาวนะคะ ชั้นล่างของวัดผาพยอมนะคะนี่ เป็นยังไงเอ่ยทุกคนสวยงามไหมคะ นี่ท่านที่ไปนะคะด้วยนะคะ แม่ขาวเนาะในวัดนะคะทุกคนแต่ละคนก็ ตั้งใจมาเนาะวันนี้เราก็ อ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เยอะมากนะคะนี่รถเยอะมากเราก็รอนะคะนี่เราก็เข้าสู่มีโรงทานแบบ ใครจะรับประทานก็ เชิญไปทานได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ นี่เราก็เตรียมรอที่จะเข้าอุปโปนะคะนี่ และนี่ก็คือสามค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงหน้าวัดแล้วนะคะ นี่ก็มีจุดชมวิวด้วยนะทุกคนจุดชมวิวผาอันนี้ก็จะมี รูปยักษ์นะคะ ยืนเฝ้าอยู่นะคะทุกคนแล้วก็จะ มีโรงทานแบบ ใครจะรับประทานก็ เชิญไปทานได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ นี่เราก็แค่ชั้นล่างนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยวิจิตรค่ะ ส่วนดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ทุกคนก็ท่านที่ไปนะคะด้วยนะคะ แม่ขาวเนาะในวัดนะคะ ทุกคนแต่ละคนก็ตั้งใจมาเนาะวันนี้เราก็นั่งรถเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุกคนที่วัดผาพยอม เรียบง่ายมากนะคะ สงบนะคะ ชั้นล่างของวัดผาพยอมนะคะนี่เป็นยังไงเอ่ยทุกคนสวยงามไหมคะ นี่นะคะ ชั้นล่างของวัดผาพยอมนะคะนี่เป็นยังไงเอ่ยทุกคนสวยงามไหมคะ นี่สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ เดินทาง